ได้เป็นตัวแทนของศิษยานุศิษย์ ให้มาประกาศรับใบประกาศเกียรติคุณ แต่ละประเภทและระดับต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ ประเภทที่หนึ่ง เป็นศิษยานุศิษย์ของพระมารดา ของการมีสายยานบารมี ที่ผ่านการอบรมบ่มใจ ผ่านบททดสอบ การยกระดับจิตใจตามเกณฑ์ที่มันที่พระมารดาทรงกำหนดไว้ ได้เป็นศิษย์ที่ดีของพระมารดาตลอดมา นี้นะครับลำดับที่หนึ่ง คุณพิชานันท์สุวรรณสิงห์ คุณนันรุ่นที่หนึ่งระดับที่ห้าครับ
สุจิตรา อมรเมฆพงศ์คุณตุ๊กตาค่ะ รุ่นที่สองยกระดับห้าค่ะ
คุณเยาวลักษณ์ ร่มโพนทอง คุณต้อย รุ่นที่สองระดับที่ห้าครับ
คุณสุปราณี คุณนุ้ย รุ่นที่สองยกระดับที่ห้าค่ะ
ลำดับที่ห้าครับ คุณรัตนา วรวัฒนกุลชัย คุณนา รุ่นที่สาม ระดับที่สี่ครับ
ที่หกคุณยุพิน จำปาศักดิ์คุณลูกปูค่ะ รุ่นที่สามยกระดับสี่
คุณพเยา อินรอด คุณป่อง รุ่นที่สี่ ระดับที่สามครับ
ที่แปดคุณมนิพา พลอาสา คุณมน รุ่นที่สี่ยกระดับสามค่ะ
ลำดับต่อไป คุณเบญจมาศ ทองอ่อน คุณติ๊บ รุ่นที่สี่ ยกระดับสามค่ะ
เก็บไว้นะแผ่นอากาศทุกปีอ่ะยกระดับอ่ะเนาะใช่ไหม
คุณพัชรดา แม็กเฟดเดน ลูกคุณสลามี่ รุ่นที่ห้า
สาธุ การอบรม อีกหน่อยมีวิหารมีวัดแขกชลบุรีไปเนี่ยจะมี
ไปคุณสันสินี ทีวัฒนชัย คุณเมย์ รุ่นที่ห้าค่ะ
ตั้งใจนะลูก เรียกข้าวแขกนะสร้างบารมีพระมารดานะเข้าใจไหมลูก วิลาน เจ็บ ไป กี่โมงมานะ
ลำดับไปนะคะ คุณดวงใจสอนเอี่ยม
รุ่นที่
รุ่นที่ห้าค่ะ
จะตุ้มหมู ตั้งใจมาอบรมนะใช่ไหมลูกนะตั้งใจนะมาก่อนนะ มีหนังสือ
คุณสุรพันธ์วินทชัย
นี่คุณ
คุณออฟ รุ่นที่หกค่ะ
กล้องใหญ่ ไม่ไม่ได้เงินเกรดดีนะ ตั้งใจนะ จริงๆแล้วเกรดไม่มารับ
ลำดับต่อไปนะคะ คุณประพัฒน์พลเยี่ยม คุณเปิ้ล รุ่นที่หกค่ะ
ตั้งกล้องใหญ่ สาธุ ปีนี้ก็ตั้งใจนะจะตั้งใจนะมาอบรมด้วยนะ มาให้ได้นะ จะได้เป็นตัวแทนที่สมบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นแล้วให้รู้นะถ้าเกิดเปิ้ลภูมิใจว่าเปิ้ลเป็นลูกศิษย์พระมารดาเป็นลูกศิษย์อาจารย์แม่อาจารย์พ่อที่นี่และภูมิใจ ให้รู้ว่าการเป็นครูมีองค์อะแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่เราไม่ได้เปรียบเทียบที่ใดแต่ให้รู้ว่าที่นี่เข้มอย่างไรเคี่ยวอย่างไร เมื่อเราเข้มเรารับการเคี่ยวเข็ญแล้วเราจะได้พัฒนาตนเองแล้วเราจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีได้เข้าใจไหมลูก เพราะฉะนั้นเราต้องมีวินัยแล้วก็ ผ่านการอบรมจริงๆนะลูกนะแล้วก็มีจิตที่เสียสละด้วยแล้วก็เข้าใจในถึงของการสร้างบุญกุศลนะร่วมกับพระมารดานะลูกนะสาธุ
เกศสุดา แพงแซง คุณเกต รุ่นที่หกค่ะ
แทนรับแทนนะคะ มองกล้องนี้ ปิ่น คะ อ่าสาธุลูก
คุณรัตดาบุญตา คุณเมย์รุ่นที่สี่ยกระดับสองค่ะ
น้องใหญ่ นี่ยกระดับเนาะใช่ไหม ใช่ไหมรุ่นนี้ยกระดับสี่เหรอ รุ่นสี่ ยกระดับ ตั้งใจนะใช่ไหม อืม เนาะ อืม นะ อืมในทุกๆปีนะ ค่ะ
ไปค่ะ คุณรสสุคนศรีเดช คุณเก๋ รุ่นที่สอง ยกระดับสองค่ะ
อืม
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นการรับใบประกาศเกียรติคุณ
รุ่นเยาวชน
รุ่นเยาวชนนะคะเป็นศิษยานุศิษย์ของพระมารดาเยาวชนรุ่นที่หนึ่งระดับที่สี่ ของการความมีศรัทธาที่ผ่านการอบรม บ่มใจผ่านบททดสอบ การยกระดับจิตใจตามเกณฑ์ที่พระมารดาทรงกำหนด ไว้และเป็นศิษย์ที่ดีของพระมารดาตลอดมา ลำดับที่หนึ่งเด็กหญิงปณิสรา ปานโท
น้องปิ่น
น้องรุ่นที่หนึ่งยกระดับที่สี่ค่ะ
มองกล้องใหญ่
เด็กหญิงชนานุสภักดิ์ ปานโท น้องปัด ยกระดับที่สามรุ่นที่สองค่ะ
มองกล้องใหญ่ก่อนเลย สาธุนะลูก ตั้งใจนะคะ จากผ่านสิ่งภาวนานะ
สาม เด็กหญิงสุวิภาปลายชัยภูมิ น้องเฟิร์ส รุ่นที่สองยกระดับสาม
อันนี้รุ่นเดียวกับปัดเลยใช่ไหม ตั้งใจนะ ตั้งใจนะ ตั้งใจนะ
หญิงเนต
ได้ด้วย
ร ยา เชื้อหลง
ไม่ได้ใส่ชุด
รุ่นที่สาม
อืม
ต่อไป นายสันหนัท ทองอ่อนน้องซันรุ่นที่สามค่ะ รุ่นเยาวชน
อืม
ไปนะคะเป็นการมอบใบประกาศเกียรติคุณนี้ อาสา รู้สึกที่ดีที่มีจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจในการเสียสละตนเองเสียสละเวลานะคะในการช่วยงานเทวาลัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างสม่ำเสมอพร้อมทั้งเป็นศิษย์ที่ดีของพระมารดามาตลอด